สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAIKOLESSORN นะคะ วันนี้ก็มาพบกันในธีมหน้าหนาวเนาะในซีซั่นสาม หนาวเย็นเยือกเลย แค่ฟังเพลงก็แบบหนาวมากแล้ว <laughs> นั้นมาได้สักพักก็ด่านคือมีเยอะมากเลย อืม มาถึงก็ด่านเดิม ตืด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 โอ้ยเห็นสีฟ้าเยอะๆแล้วรู้สึกหนาว จริงๆช่วงนี้ก็ไม่ได้หนาวเนาะ ไม่ได้หนาวอะไรมากขนาดนั้น อุ้ยทำไมรู้สึกมันช้ามากเลย มันเดินช้า อุ้ย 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 โอ้โห โอ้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 เต็มไปหมดเลย คันจมูก เอ้ย บางทีอ่ะโดนปัดนะ คือไกลมากเลย แต่ว่ารอบนี้ขอก่อน ขอไม่ปัดก่อน อุ้ย อุ้ย อ้าว เย่อืม เข้าอย่างรวดเร็ว ฤดูนี้คือสีฟ้าล้วนๆเลยอะเนาะ เพราะว่าเป็นหิมะใช่ไหม เล่นไปก็หนาวไปอะไรอย่างงี้ ฮึบ อื้อหือ เขาไม่ไปต่อแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ย โอ้ ตรงนู้นก็ไม่ยอมไปกัน รอให้คนครบก่อนอะไรเงี้ย เข้าได้แล้ว ชุดค่อนข้างจะแนวเอวเอว อืมอืม โอ้ แย่งลูกบอลกันอีกแล้ว อยู่สีฟ้านานๆทีมากเลยทุกคนจะได้อยู่สีฟ้า อือหืออือหือ โอ้ โอ้ อุ้ย <laughs> ทำไมเราพลาด โอ้โห อ้าสีแดง สีแดงโหดมาก <laughs> โอ้ยไปช่วยเขาอีกอุ้ย อุ้ยไปทางนู้นแล้ว อุ้ย <laughs> อ้าวเออ อ๋อต้องช่วยออก สีเราต้องเอาบอลเยอะๆ โดนแย่งอ่ะว่าโดนแย่งบอล ใช่ yes อุ้ย อุ้ย โอ้โห อ้า อ้าโดนแย่งไปหมดแล้ว โดนแย่งไปหมดเลย เออ เอ้ยโดนแย่งไปหมดแล้วว่า โอ้ โดนเอาออกเลย เอ้ย <laughs> ไปสารนานทีได้สีฟ้า อีด หนาวเย็น พอเปิดศักราชใหม่อะคือ คนเก่งๆมาเล่นเยอะมากเลย ด่านประตูอีกแล้ว ฮึบ ฮึบ <laughs> ยู อือหืออือหือ โอ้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  อุ้ย อ๋อ เอ้ยเยอะ โอ้ย โอ้ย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 โดนยำตีน เอ้ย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 โอ้ โอ้ โอ้ย จะทันไหมนี่จะทันไหมนี่ โอ้ my god เต็มเต็มเต็มโอ้ยพอดีเลย เย้ โอ้ อืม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  โอ้ ด่านเนี้ยคือต้องแย่งแบบทำทำแต้มกันอะ ถามว่าเคยผ่านไหมบอกเลยด่านนี้ยังไม่เคยผ่าน เพราะว่าเพิ่งเล่นเป็นครั้งที่แล้ว หลังจากเล่นมาตั้งหลายครั้ง อืด โอ้ย อ้าว อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย อ้า เอ้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ย อ้า ห้าห้าแล้วทุกคน ห้าแล้วโอ้ โอ้ อุ้ย ห้าแล้วห้าแล้ว โอ้ยโอ้ยอะไรมันเนี่ย อุ้ย อุ้ย โอ้ สิบแล้วสิบแล้วอุ้ย อ้าว อ้าว อุ้ย <laughs> สาเล็งอย่างดี เล็งอย่างดีก็ไม่เข้าอุ้ย อุ้ย อยา อยา <laughs> เห็นไหม อุ้ย โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ได้เข้าแล้วแหละ สงสัยไม่ได้เข้าอะไรแน่เลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเหมือนโดนแกล้ง ฮือเล่นสองตาแล้วก็ ตายอีกแล้ว อืม โอ้โห หนาวเลย อืม ตึ๊บตึ๊บ ด่านประตู ไป เย่ เอ้ย เย่ โอ้ว โอ้ย โอ้ยโย โอ้ยโย อุ้ย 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 <laughs> โอ้ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว เย่ <laughs> เนี่ยเขาแบบไม่ทันละ นั่งเล่นดีกว่า อืม ลงเต็ม อืม ด่านไม้กระดานอีกแล้ว ตื้อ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  ฮึฮึ ไม้มีแผ่นเดียว ไม้มีแผ่นเดียว อุ๊ย อะไรเนี่ย อะไรคือไปไม่ได้ อะไรคือเป็นแบบนี้ งงเลย เมื่อกี้กระโดดอยู่ๆก็ร่วง Yeah อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ อุ้ย โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายตาย ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วอ๋อ โอ้ โอ้ย ตายเพราะคนอื่นตลอดเลย อุ้ย นั่น เอ้ย อยากจะพูดละ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็เมื่อกี้ถึงแล้วว่า โถเอ้ย <laughs> มันไม่ไหวอะแหละไม้มันไม่ไหว อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ โดนต่อหน้าเลยอ่ะ รอบนี้เหมือนได้ไปแค่สองตาแล้วก็แบบจบสองตาจบสองตาจบอยู่อย่างนั้นอ่ะ อืม ตื้อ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  อือ โหเขาสายให้เกียรติเราไปก่อนเลยนะเนี่ยเพราะเขาก็รู้ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมาไปทีหลังชาวบ้าน เอ้ย เอ้ย <laughs> โอ้ย โว้ยดึงทำไม เย้ อะไรของคุณเนี่ย โอ้ยอะไรของเราเนี่ย เฮ้ย กดไม่ไปด้วย ตายเหอะ น่ะ กระโดดไม่ไปอ่ะ อะไรคือกระโดดไม่ไป อุ้ย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆละ คิดว่าเรา เราว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆละ อุ้ย โอ้ยไม่ทันน่ะ ไม่ทันไหมเนี่ย อุ้ย ทัน เย้ คนสุดท้ายเลย อุ้ยเมื่อกี้กระโดดไม่ไปอ่ะ อืม ด่านนี้ อยากให้ทุกคนได้เห็น เพราะมันเป็นด่านใหม่ ตื้อ อุ้ย มีเด้งด้วย มีเดินแล้วเด้ง อุ้ย โอ้ย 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 ทำไมตัวเรามันบอบบางเหลือเกิน เดินชนคนอื่นหมดเลย เออ ไหวอยู่ ไหวอยู่ โอ้ย ติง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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ค่อยๆ <gasps> อ้า ล้มล้ม ล้ม ล้มล้มล้ม เอ้ย เอ้ย โอ้โห เอ้ย เอ้ย ไวเกิน โห เดินแล้วเนี่ย ชอบล้มตรงจุดสอง ตื้อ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  อืม กลิ้งลูกบอล ลูกดิก ลูกดิก ตึม ตึม ด่านสี เป็นสีฟ้าอีกแล้วว่า โอ๊ยโอ๊ย เป็นสีฟ้าตลอดเลย โอ๊ย โอ๊ย โทษ โทษ ต้องรีบจับแล้วต้องรีบปล่อย โอ้ย ถูกแล้ว ถูกแล้ว เอ้ย ของเราไปก่อนชาวบ้านเลย <laughs> จะสู้เราได้เหรอ เย้ เขารอเป็นที่เรียบร้อย เขาแข่งกันอยู่สองคน เอาแล้ว เอาแล้ว <laughs> ไม่สามารถล้างได้ อุ้ย มองไม่เห็นเลย อืม อืม อือหือ หลังๆตัวลื่นมากกับด่านนี้ อือ โอ้ย โอ้ย เพื่อ เพื่อ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอ้ย อย่าเดินล้มสิ เธอล้มได้ยังไง โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ แล้วต้องตรงนี้ อุ๊ย โอ้โห เดินอะไรเนี่ย ล้มเอง อุ้ย อุ้ย ทำไมเกาะไม่ได้อ่ะ อุ้ย ชักเยอะละ ชักเยอะละ เราเนี่ย เยอะ อุ้ย เรื่องเยอะ โอ้โห โอ้ย ไม่ได้ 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 อุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ย อุ้ย อุ้ย อย่ามา อย่ามา อุ้ย นี่แน่ ล่วงหมดเลย อุ้ย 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 ขึ้นสิ ขึ้น ขึ้น โถเอ้ย เกาะเฉยๆเนี่ยนะ ให้ตายเหอะ โอ้ย เกาะเราไม่ยอมขึ้นเฉยเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ย เอ อื้อหือ ใช้เลยแล้วกัน จ้า เย้ เย้ แพ้แล้ว โอเคค่ะ สำหรับ part นี้เนาะ <laughs> ก็อย่างว่าแหละ ภาคใหม่ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับ part นี้ บ๊ายบายจ้า